ครับมั่นใจมากเลยโอ้
ระยำเลย
ฉันเจอของบางอย่างในล็อกเกอร์ของพวกนายนะ นี่ แวบขาวจั๊วะเลย <laughs> กางเกงลิงตัวเนี้ยเป็นของใครวะ
น่ารักดีนี่
นักเรียนของที่นี่ทุกคนน่ะต้องใส่ผ้าเตี่ยวเท่านั้น ใครเป็นเจ้าของก็กล้าออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันน่ะอยากจะเห็นหน้าเจ้าคนที่ใส่ของแบบนี้ชัดๆนะ ไม่ยอมรับกันนะฮะ ไอ้ทัศวะ
อด
ถอดกางเกงเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
เฮ้ย
ไงเนี่ย
นี่ครับ
โอ้
อด
ดีมากถอดกางเกง
ครับ
นะ
ออส
ดีมากถอดกางเกง เออเออ ผมผมไม่ได้ใส่มาครับไม่มีตังค์ซื้อ ดีมาก อีเดมาโร แกสีหน้าไม่ดีมาตั้งแต่เมื่อตะกี้แล้วนี่นาฮะ อืมเฮ้ยกางเกง
ครูฝึกครับ
อะไร มีอะไรฮะโทคาชิ
กางเกงตัวนั้น เป็นของผมเองครับ
อืม อืม จริงเหรอ
จริงครับ
อืม งั้นโทคาชิ ถอดกางเกงเด้ โบราณชะมัดเลย แต่แกก็ใส่ผ้าเตี่ยวอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอเห็นอยู่ชัดๆเนี่ย
ผมตัดสินใจใส่ผ้าเตี่ยวในวันนี้นะครับอด
งั้นเหรอ โทคาชิ กล้าหาญดีมากเลยนะแกน่ะ ถ้างั้นก็ช่วยแสดงความกล้าหาญของลูกผู้ชายให้เราดูหน่อยได้ป่ะ บทเรียนพิเศษของโรงเรียนลูกผู้ชาย อ่างน้ำมันนรก
อ่างน้ำมันนรก
อ่างน้ำมันนรก หรืออีกชื่อร่องเรือนรกในสมัยเอโดะเพื่อให้ผู้ร้ายที่ปากแข็งยอมรับสารภาพโชกุนจึงคิดวิธีนี้ขึ้นมาน้ำมันจะถูกต้มจนเดือดพล่านผู้ต้องหาต้องถูกแช่อยู่ในอ่างน้ำมันที่เดือดจนกว่าเทียนจะดับระหว่างที่อยู่ในนั้นห้ามขยับเขยื้อนเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าดุกดิกก็จะเริ่มใหม่อีกครั้งแถมยังเร่งไฟให้แรงขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย อ้างอิงมาจากหนังสือประวัติศาสตร์การลงโทษในสมัยโบราณของประเทศญี่ปุ่นผู้ให้ข้อมูลสำนักพิมพ์มิมเม
โทคาชิโว้ยเฮ้ย อุณหภูมิได้ที่หรือเปล่าวะฮะ
ทำไมครูฝึกไม่ลงมาแช่เองล่ะครับ มันเป็นการอาบน้ำที่เยี่ยมที่สุดเลย
โอ้ยขอบใจที่แนะนำนะเว้ย แต่ถ้าแกพ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ ฉันจะลงไปอาบกับแกด้วยแน่นอนเลยทีเดียวเชียวล่ะ
เชี่ย
เฮ้ย
นายต้องดูจนจบ
โอ้แล้ว ขี้มันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย
ขอดูให้ดีนะ ว่าเคนจิโทกาชิคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน
ไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ย ไอ้ไอ้เจ้าโง่เอ้ย
โทกาชิ
โทกาชิเพื่อน
โอ้โทกาชิเป็นไงบ้างเพื่อน
ยอดเลย
โทกาชิ
กระอักเลือด
โทกาชิ
กระอักเลือดออกมาเป็นโลหิตเลย
ใครก็ได้เอาเปลมาที่นี่เร็ว
เราเข้าเด้อ ฉันไม่ได้บอกให้มันรับแต่สักหน่อย
เราก็สิ
โอ้โหโทกาชิ
โทกาชิโทกาชิ
เฮ้ยนายบิดเองนะนายนั่นแหละทำตัวเองอะ ฉันไม่ได้บอกให้ทำสักหน่อยอะ
ฉันแกร่งที่สุด ฉันแกร่งที่สุด
แกร่งไปคนเดียวเถอะไม่อยู่แล้วเว้ย
ทางนั้นออกไม่ได้ ประตูตะวันตกเปิดอยู่
มันหลับตายังเห็นอีก อุ้ยรอดแล้วเว้ยเฮ้ย แม่โอ้โห โรงเรียนเรามาสร้างอยู่ในป่าได้ไงวะเฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ย เฮ้ย เออโอ้ โอ้โอ้ย ท่านแม่
ตระกูลโกคุโคจิ จบสิ้นเพียงแค่นี้แล้ว ครั้งหนึ่งตระกูลของเราไปถึงผู้นำแห่งทิศตะวันออก หลังจากท่านผู้นำเสียชีวิตในสงคราม ก็เหลือเพียงชิโอยะนี่เท่านั้น ถ้าหากลูกคิดวิ่งหนีออกจากโรงเรียนลูกผู้ชายแบบนี้ล่ะก็ ฉันก็ต้องปล่อยชิโอยะไปเหมือนกัน เช้าวันรุ่งขึ้น บ้านนี้จะเหลือแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น
แต่ แต่ว่าผมยังอยู่นะครับแม่
คนอ่อนแอที่วิ่งหนีความยากลำบาก ไม่ใช่คนในตระกูลโกคุโคจิ ฉันจะปกป้อง บ้านหลังนี้ด้วยตัวฉันเอง
ท่านปู่ของคุณหนูน่ะ เป็นชายที่เหนือชาย ท่านเป็นวีรบุรุษของผม ตลอดเวลาผมขอขอบคุณ ผม กำลังจะไปจากที่นี่ คุณหนูครับ ผมเชื่อว่า คุณหนูจะต้องเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริงได้
ちょっと低い鼻だけが君の特徴で、何も喋らないでいるとまるでタンポポみたい。最初から好きだったわけじゃないけれど、ある日突然心の中にタンポポが咲いてた。そろりそろりと君に近づ
เฮ้ย
ช่วยหมอนั่นหนีออกไป เพราะแกน่ะต้องการรักษากฎอย่างนั้นเหรอ
ผมหนีของผมเองอะ ผมทำเรื่องนี้คนเดียวครับ
ว่าไงนะ แกกลับมาเพื่อจะมาตอบคำถามนี้เหรอ โกคุกุจิ ฮิเดมารุ นายหนีออกไปไหนมากันแน่บอกสิ
ครูฝึกครับ คนที่มีความกล้าที่จะกลับมา จะลงโทษยังไงครับ
ถามได้ดีนี่ ฉันเป็นครูฝึกโรงเรียนลูกผู้ชาย ย่อมมีบทลงโทษที่เหมาะสม ฉันเตรียมบทลงโทษให้พวกนายทั้งสองคนเอาไว้แล้ว โซ่ยักษ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายนั่น เป็นตัวชักเพดานในห้องขังนี้ เพดานนั้นมีน้ำหนักถึงห้าร้อยกิโล ถ้าแกปล่อยโซ่ลงมาเมื่อไหร่ นักเรียนที่ถูกขังอยู่ในนี้ก็จะ ตายทันที นี่คือกลไกของโรงเรียนลูกผู้ชายที่เราสร้างขึ้น ฮิเดมารุ แกจะเลือกแบบไหน
ผมจะทำเอง
ฮะ อ๋อ
ห้องขังเดียวคู่
ห้องขังเดี่ยวคู่ก็คือ หนึ่งในสองนักโทษต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังที่ถูกเตรียมเอาไว้ คนที่เหลือต้องทำหน้าที่ดึงโซ่ซึ่งเป็นตัวดึงเพดานหินที่หนักแสนหนักไม่ให้ลงมาทับคนที่อยู่ในห้องขัง นี่เป็นการลงโทษคนทรยศในสมัยของประเทศมหาอำนาจ การลงโทษถูกออกแบบขึ้นเพื่อเอาชีวิตผู้ต้องหาอยู่แล้วนอกจากนี้แล้วยังเป็นการฝึกร่างกายเป็นอุบายของทาเคโดะชินโกอีกด้วย อ้างอิงมาจากสารานุกรมการฝึกร่างกายสากล นักเรียนใหม่ของโรงเรียนลูกผู้ชายปีนี้ มีแค่เด็กปีหนึ่งคนเดียวเท่านั้น ที่น่าสนใจ ที่เอ็นคานโตโกกาคุเรน
ทำไม มีอะไรน่าขำ
หมอนั่นได้รับการลงโทษเหมือนกับคุณเลย เก็กโก
ห้องขังนั่นน่ะเหรอ คิดถึงจริงๆ การลงโทษแบบนี้ มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เป็นถึงผู้นำพวกปีหนึ่ง แกก็เลยคิดว่าตัวเองเจ๋งอย่างนั้นสินะ แต่จะทนไปได้นานแค่ไหนกัน
การลงโทษคือการควบคุมกำลัง ถ้างั้นฉันก็จะลงโทษครูฝึกบ้าง ผู้แข็งแกร่งจะลงโทษเหล่าแมลงที่อ่อนแอ ดาเตะ แกถูก ไล่ออกจากโรงเรียนลูกผู้ชาย ครูฝึก โรงเรียนลูกผู้ชายให้อะไรฉันไม่ได้สักอย่าง สักวันหนึ่งฉันจะกลับมาปกครองโรงเรียนนี้
ดาเตะโอมิโตะ ข้าวแก อืม กินซะ
มีอะไรบ้าง โถ่ใครจะไปกินลงวะ
อย่าร้องไห้ฮิเดมารุ ฉันต่างหากที่ต้องร้อง
ครูใหญ่ของเรา เป็นนักศึกษาระดับท็อปของมหาลัยอันดับหนึ่งของโตเกียว สมัยสงครามแห่งสันติภาพ มีรายงานจากประธานาธิบดีว่าถ้ามีเอดาจิมะถึงสิบคนแล้วก็ญี่ปุ่นต้องชนะสงครามแน่ทุกคนตั้งใจฟังหน่อย
อ๋ออ๋อครับอ๋อครับ
ครับ ฮิเดมารุ ยังไม่ตายใช่ไหม
คงอีกไม่นานหรอก
อย่างนั้นเหรอ
บอย บี เอ็ม บี เอส คนหนุ่มยังมีจุดมุ่งหมาย ค่าของลูกผู้ชาย วัดกันที่พวกเขาตายเพราะอะไร
ครับ
ครับ โมโม เฮ้ย เฮ้ยโมโมเป็นอะไรหรือเปล่าอะ โมโม โมโมพอได้แล้วล่ะช่างฉันเถอะปล่อยโซ่นั้นซะ ฉันพร้อมจะตายแล้ว ปล่อยโซ่แล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้ ช่างมันเถอะโมโม โมโม พอได้แล้ว
อย่า อ้า
โมโม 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 เฮ้ยนี่โมโม โมโม โมโม เฮ้ยดิเฮ้ยโมโมเว้ย โมโม
เรียกอยู่ได้หนวกหูนะ โมโม่เหรอ อยากกินสักลูกจัง
ไม่ตายเว้ย
มีอะไรน่าขำ
ทำไมล่ะเหรอ ก็ก็โมโม่อยากกินโมโม่ยังไงล่ะลูกพีชน่ะ
การลงโทษสิ้นสุด
อืม